สวัสดีครับ รายการ This is the book เป็นรายการใหม่ที่เพิ่งคลอดออกมาสดๆร้อนๆและแขกรับเชิญคนแรกของเรานะครับ ไม่ใช่อื่นไกลท่านรองประธานของสภาคริสตจักรในประเทศไทยศาสตราจารย์ดรรุ่งเรืองสันอาจิน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณป๊อป
รายการ This is the book เนี่ยเป็นรายการที่จะบอกถึงว่าข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในใจของอาจารย์ เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ใช้มาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้เป็นพระใช้ที่พระเจ้าทรงนำมาตลอดพระคัมภีร์อะไรครับอาจารย์
พระคัมภีร์ที่อยู่ในใจของผมตลอดก็เป็นพระธรรมฟิลิปปี บทที่สี่ข้อที่สิบสาม ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ซึ่งก็เป็น เวอร์ชันในปัจจุบันมันมีการแปลในภาษาอังกฤษ หรือในภาษากรีกแปลว่าข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ก็
ประสบการณ์ที่อาจารย์มีกับข้อวิเคราะห์นี้และประทับใจข้อนี้
ครับ คือคือพระคัมภีร์ข้อนี้รู้สึกว่าพิเศษแล้วก็ บอกอะไรกับผมหลายอย่าง ที่มาจนถึงทุกวันนี้รับใช้พระเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้หรือว่า สามารถที่จะครองตนมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็พระคัมภีร์ข้อนี้แหละคือในข้อนี้เนี่ยบอกเราหลายอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเรามองจากฉบับแปลปัจจุบันก็คือผจญทุกสิ่งได้ก็ชีวิตของเราเนี่ยมันก็ผจญหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์
ทั้งสุขทุกข์ ทั้งผิดหวังหรือทั้ง มีอุปสรรคกดดันสารพัดนะครับแล้วเราจะผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้มันไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเองด้วยพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ที่เสริมกำลังข้าพเจ้า ดังนั้นไม่ว่าจะสถานการณ์จะดีจะร้ายหรือยังไงเนี่ยถ้าหากว่าพระเจ้าอยู่ข้างเราช่วยเรา ก็คงจะผ่านไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าดูอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่าดูจากภาษากรีกที่บอกข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้อันนี้ก็สำคัญคือในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราเรียนรู้สิ่งใหม่
ครับ
แล้วเราก็ ผมก็ผ่านสิ่งต่างๆที่อาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน หรือเป็นงานที่ ไม่คุ้นเคยไม่อยากทำไม่กล้าทำอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งแปลว่าเราอาจจะไม่คิดว่ามีความสามารถถึงขนาดนั้นแต่พระองค์
ครับอาจารย์ ครับครับ
เป็นผู้ที่เสริม กำลังหรือว่ากระทำเรากระทำสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ยเพราะว่าพระเจ้าช่วยเรา
ผู้สนับสนุน
ผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ให้ผู้ประทาน
อืม
ให้สิ่งที่เรามีความจำเป็นมีความต้องการหรือของประทาน
ครับ
ในสิ่งนั้น
อื
นะครับคือถ้าดูตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กผมเป็นคนขี้อายนะครับ
ม เหรอครับอาจ
แต่ว่าจะต้องออกมาทำงานในลักษณะแบบนี้มันก็ต้องการพระเจ้าที่จะเสริมกำลัง
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ สิ่งที่เราจะต้องพูดสิ่งที่เราจะต้องสอนสิ่งที่จะต้องเทศนาพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานให้
ครับ
อันนั้นก็จะมีความหมายมาก
อืม
ฉะนั้นมันไม่เพียงแต่ เผชิญกับเหตุการณ์ในปัจจุบันในอนาคตด้วยใช่ไหมครับเราก็มีความคาดหวังมีความมั่นใจ
ครับ
ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเรานำเราตลอดไปนี่พระคัมภีร์ที่ ไม่เพียงแต่ให้กำลังใจเป็นพระคัมภีร์ที่ สะท้อนประสบการณ์
อืม
ของผมที่มีตลอดระยะเวลารับใช้พระเจ้าหลายสิบปีนี้
ครับ ก็รายการของเราก็จะหมดเวลาลงเท่านี้นะครับอาจารย์ แต่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากสำหรับข้อคัมภีร์ที่อาจารย์หนุนใจว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
นะครับ แม้เราจะพบกันในครั้งต่อไป ก็อาจจะเรียนเชิญอาจารย์สักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ รายการของเราก็หมดเวลาลงครับ ขอบคุณครับ